ทีเด็ดฟุตบอลกับโก๋บิ๊ก เน้นชัดจัดเต็มคู่เด็ดประจำวัน
วิเคราะห์บอลกับทัศนะบอลเต็งโก๋บิ๊กวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้า มีรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่ง รายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แมตช์การแข่งขันเลสเตอร์ซิตี้พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันเวลาทำการแข่งขันวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาสนามคิงพาวเวอร์สเตเดียมสำหรับบทวิเคราะห์ในเกมนี้เกมนี้สนุกอย่างแน่นอนเพราะทั้งสองทีมต่างฟอร์มดีมาด้วยกันทั้งคู่เจ้าถิ่นเริ่มดีวันดีคืนจนทีมหลุดพ้นโซนตกชั้นมาแล้วเกมนี้เล่นในบ้านจึงมีหวังคว้าชัยต่อเนื่องส่วนทีมเยือนร้อนแรงอย่างมากจนพุ่งมาอยู่หัวตารางบุกมาเล่นเกมนี้หวังสามแต้มเพื่อลุ้นแชมป์หากเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้วเลสเตอร์ซิตี้ยังดูเป็นรองนิดๆแม้ว่าจะได้เล่นในถิ่นแต่ถ้าเทียบอาวุธกันแล้วนิวคาสเซิลยังดูดีกว่ายิ่งถ้าเมดิสันลงไม่ได้จะทำให้ทีมมีความอันตรายน้อยลงไปอีกมาเจอกับทีมเยือนที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจเกมรุกเฉียบคมดูแล้วเจ้าถิ่นหนักแน่นอนรูปเกมคู่นี้น่าจะสู้กันได้แบบสูสีแต่ถ้าหากวัดความหลากหลายและความหนักหน่วงยังมองว่าสาลิกาดงจะดีกว่าและน่าจะบุกมาเฉือนชนะคว้าสามแต้มกลับบ้านได้แบบหวุดหวิดสำหรับเรทราคาเปิดนิวคาสเซิลต่อครึ่งลูกเลือกเชียร์นิวคาสเซิลเด็ดกว่าเยอะและสำหรับผลสกอร์ที่คาดเลสเตอร์ซิตี้พ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองโกบิ๊กฟันธงครับผมไปต่อกันที่คู่ที่สองเลยนะครับรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แมตช์การแข่งขันระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับลิเวอร์พูลวันเวลาทำการแข่งขันคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลาเที่ยงคืนครึ่งสนามวิลล่าพาร์คสำหรับวิเคราะห์ในเกมนี้เจ้าบ้านทัพสิงห์ผาดน่าจะหวังชวนคู่แข่งแบบเต็มตัวเพราะการได้ลงเล่นในถิ่นน่าจะได้กำลังใจจากแฟนบอลไม่น้อยอีกทั้งเหล่านักเตะก็ได้พักกันมาเต็มที่โดยน่าจะตั้งใจเก็บสามแต้มให้ได้หลังปิดลีกจากการพักบอลโลกมาหลายสัปดาห์ส่วนทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลถือว่าตอนนี้บาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาอีกแถมฟอร์มเก่งก็ยังรีดออกมาไม่ได้ล่าสุดบุกพ่ายทัพเรือใบสีฟ้าไปอย่างยงยกหลังจากเป็นผู้ตีประตูคืนทั้งเกมอีกทั้งทีมยังขาดความเฉียบคมในแดนหน้าทำให้พลาดโอกาสเอาชนะอยู่หลายหนจึงเป็นจุดอ่อนที่ต้องแก้ไขโดยเร็วเมื่อพิจารณาฟอร์มทั้งการเล่นและศักยภาพของนักเตะทั้งสองทีมแล้วดูทรงยังบอกเลยว่านาทีนี้เกมสูสีคู่คี่ด้วยกันทั้งคู่และทัพสิงห์ผาดก็น่าจะเปิดเกมเข้าแลกแบบเต็มตัวส่วนทางด้านหงแดงก็ต้องการเก็บสามคะแนนเช่นกันพวกเขาน่าจะเปิดฉากบู๊เต็มที่ซึ่งตรงนี้ต้องวัดกันที่ความเฉียบขาดในการทำประตูแต่ยังเชื่อว่าทีมของคล็อปน่าจะทำการบ้านมาอย่างดีหลังจากการพ่ายแพ้นัดล่าสุดและคงเฉือนเอาชนะแบบเลือดตาแทบกระเด็นกันเลยในเกมนี้สำหรับเรทราคาเปิดลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูกเชียร์หงแดงบุกยิงขาดชัวร์และผลสกอร์ที่คาดแอสตันวิลล่าพ่ายลิเวอร์พูลสี่ประตูต่อหนึ่งโกบิ๊กฟันธงครับผม
และถ้าหากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ทีเด็ดบอลเต็งของโก๋บิ๊กก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ